Action มาดูงานวันนี้กันครับ อันนี้เราเปิดฉากกันที่ห้องช่าง อันนี้คือ Diamond เดี๋ยวลูกค้ารับเอง หน้าร้านนะครับ ไม่รู้สเปคครับ ไปดูด้านนอกเถอะนะ <laughs> ในห้องช่างเวลาตอนนี้บ่าย 3แล้วนะบ่าย 3กว่าแล้ว อันนี้เสร็จงานหมดแล้วใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับ
อ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นออเดอร์นะครับที่เพิ่งมา เดี๋ยวเอาไปประกอบเพิ่ม อันนี้ด้วย อันนี้ลูกค้าสั่งสายถักเพิ่มด้วยนะครับ ก็จะวางไว้ด้านบนอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอส่งพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่ารอบแรกเคอรี่เขามารับไปแล้วเคอรี่มารับตอนบ่าย 3กว่านะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดู 3 เครื่อง 3 ตากันเนาะที่เตรียมส่งพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้มันไม่ทันละหมดเวลางานหมดเวลาขนส่งแล้วนะครับ เริ่มที่ทีละเครื่องแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมดูไม่ต้องตามลำดับหรอกเนาะตามที่เรียงไว้แหละนะครับ เครื่องดำจบไปที่ 17,490 อันนี้เป็น CPU AMD การ์ดจอก็ AMD เหมือนกันครับ สเปคตัวเครื่องเอาที่เคสก่อนมาดูเคสก่อนมา เคสตัวนี้เข้ามาใหม่เลยเป็น Neolution Kase นะครับ Kase ก็จะมีสีดำสีขาวให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับ สเปคตัวเครื่องเครื่องนี้เป็น CPU AMD Ryzen 5 4500 6 Core 12 Thread Turbo 4.1 GHz RAM 16 GB ครับ DDR4 Bus 3200 จากเคฟนั่นเองครับ แล้วก็ตัว M.2 ตัวนี้เป็น NVMe ครับ เป็นตัว 256 GB นั่นเองครับ มาพร้อมกับการ์ดจอครับ Power Color Fighter AMD Radeon RX 6600 ครับ เป็นตัว8 GB G DDR6 นั่นเองครับ แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้นะครับ เป็น BioStar A520MT นั่นเองครับ จบเรียบร้อยนะเครื่องนี้สวยงามลงตัว power 600 วัตต์ก็เพียงพอแล้วสำหรับสเปคนี้เท่าที่ test ไปแล้วนะครับ เคสก็เป็นโมเดลใหม่เลยที่มาที่ร้าน BossPC ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นกระจกนะครับ เป็นกระจก tempered glass แล้วก็มีฟิล์มติดอยู่ ถ้าอยากใสกว่านี้ก็สามารถลอกฟิล์มได้ แล้วก็ฝาข้างตรงนี้ก็เป็นกระจก แล้วจุดเด่นของเคสก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนไฟปิดไฟได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาดูเครื่องนี้ เครื่องนี้รู้สึกว่าผล test โอเคเลยนะ เครื่องนี้ในงบ 16,290 16,000แต่ว่าไม่ว่าจะเป็น PUBG FiveM Warzone หรือว่าจะเป็น Valorant อะไรเงี้ยก็คือจบหมด Hogwarts Legacy ก็เล่นได้นะเว้ย สเปคเนี่ยนะครับ CPU ครับเป็น Intel Core i3 Gen 12 12 100F ครับ เป็นตัว 4 Core 8 Thread Turbo 4.3 GHz ครับ RAM เป็น 16 GB DDR4 Bus 3200 จากเคฟนั่นเอง แล้วก็ M.2 ตัวนี้ <coughs> โทษครับ M.2 ตัวนี้เป็น NVMe ครับ เป็นตัว 256 GB จาก Apacer นั่นเองครับ เมมบอร์ดตัวนี้เป็น MSI H610M นั่นเองครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอ Power Color Fighter AMD Radeon RX 6500 XT เป็นตัว4 GB G DDR6 เป็นตัว 2 พัดลมตามนี้ Power Supply 600 วัตต์ Xigmatek เคส Neolution Kase สีขาว เครื่องนี้น่าจะส่งไปปาจีน ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เปลี่ยนไฟเปลี่ยนอะไรได้เหมือนเดิมนะครับ ของใหม่หมดผล test ทักหาแอดมินเหมือนเดิม เครื่องนี้ลูกค้าโคราชหรือเปล่าไม่แน่ใจลูกค้าโคราชไหม อ่ะน่าจะใช่แหละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ 51,800 นะครับ 51,800 เนี่ยสเปคตัวเครื่องเนี่ยเป็น Intel Core i7 12700KF เป็นตัว 12 Core 20 Thread Turbo 5.0 GHz RAM เป็น 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Corsair Dominator นั่นเองก็คือ8 GB คูณ2 Dual Channel เป็น RAM RGB นะครับ M.2 ตัวนี้ NVMe 1 TB จาก Apacer แล้วก็ตัวชุดน้ำ 3 ตอน 360 มม ครับ จาก ID Cooling เป็นตัว Zoom 4 360 XT เป็นตัวสี Snow คือสีขาว นั่นแหละ ชุดสายถักก็มีสายถักที่ 8 pin การ์ดจอแล้วก็ 24 pin ของเมมบอร์ดนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวการ์ดจอตัวนี้ถือว่าเทพเลยนะ คือ MSI Ventus นะครับ เป็น RTX 4070 เป็นตัว 12 GB G DDR6X ก็คือจบทุกเกมนะ เล่น 4K เล่น 2K ก็คือจบทุกเกมอยู่แล้วเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ power supply 800 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Xiaomi เมมบอร์ดตัวนี้นะครับ คือ B760M ASUS Prime นั่นเองครับ มี Wi-Fi ในตัว มีบลูทูธในตัว นั่นเองก็สามารถจับ Wi-Fi จับบลูทูธได้ในตัวนั่นเองครับผม ส่วนตัวเคสสุดท้ายแล้ว เคสตัวนี้คือ Panorama Z Pro K นะครับ จาก Tsunami นั่นเอง จบเรียบร้อยเครื่องนี้เคสก็เป็นด้านหน้ากระจกโค้งก็เห็นกันบ่อยอยู่แล้วสำหรับเพจผมนะ ร้านอื่นก็อาจจะเห็นผ่านๆบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าที่ดูมานะครับ เพราะว่าเคสกระจกโค้งตอนนี้มันมีหลายรุ่นมากๆ นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค 3 เครื่อง 3 สไตล์วันนี้จบเรียบร้อยจริงๆมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่างานมันยังไม่โหลดออกมาด้านนอกนะครับ ใครที่งบเท่าไหร่อะไรยังไง อยากได้โปรโมชั่นดีๆ ในเดือนมีนาคมนะครับ มันมีโปรแบบเยอะแยะมากมายทั้งอัพสเปคฟรีทั้งแถม gaming gear แถมโต๊ะแถมเก้าอี้ ส่วนลดสูงสุด 3,000 ตลอดเดือนมีนาคมเนี่ย ผมมองว่าเดือนมีนาคมเป็นช่วงเวลา ถือว่าเป็นช่วงเวลาเวลาหนึ่งที่มันสั่งคอมแล้วคุ้มที่สุดแหละ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนี่ Diamond มาแล้ว อันนี้ Diamond เพิ่งเสร็จนะครับ อันนี้ลูกค้ารับเองหน้าร้านจบเรียบร้อยนะ งานวันนี้ที่BossPC ครับ